เราพูดถึงรีวิวกล้องที่ดีที่สุดในปี 2021 ไปแล้วฮะจัดอันดับกันไปแล้วฮะวันนี้ฮะผมจะมาจัดอันดับในส่วนของเลนส์กันบ้างฮะเรียกว่าปี 2021 เนี่ยกล้องและเลนส์นะมีปัญหากับเรื่องของการ supply นะเป็นปัญหาของเรื่องโควิดต่างๆฮะรวมถึงการขาดแคลนชิปทั่วโลกนะทำให้มีปัญหามากมายฮะเลนส์บางตัวเนี่ยจะออกก็เลื่อนออกฮะเลนส์บางตัวออกมาแล้วฮะแต่ไม่มีของขายอะไรแบบนี้ฮะปัญหาเยอะแยะมากมายฮะแต่ผมจะมาพูดถึง 5 อันดับเลนส์ที่เรียกว่าสร้างปรากฏการณ์ฮะหรือว่าเป็นที่ฮือฮาในปี 2021 กันครับเริ่มกันที่อันดับ 5 ฮะกับ Nikon Z 40mm f2 ฮะเริ่มกันแบบว่าตัวเล็กๆเบาๆในอันดับ 5 ฮะ Nikon เนี่ยออกเลนส์มาไม่เยอะฮะแต่ว่าตัวที่เรียกว่าโดดเด่นมากแล้วก็พอจะสร้างความฮือฮาในตลาดได้ฮะอย่างตัว Pancake 40 มิลเนี่ยทั้งเล็กทั้งเบาฮะราคาก็เบาไปด้วยฮะในขณะที่คุณภาพเนี่ยไม่ได้ด้อยมากนะแล้วก็สามารถที่จะจับต้องได้ฮะขายในตลาดแมสได้นั่นเองฮะใครที่อาจจะยังไม่เคยลองฮะตัวนี้พอลองแล้วเนี่ยเรียกว่าติดใจกันหลายคนเลยฮะตัวนี้เลยเข้ามาอยู่อันดับ 5 ของเราครับอันดับที่ 4 ฮะ Sony GM 70-200 2.8 ตัว 2 ฮะโอ้โหเรียกว่าตัวนี้ฮะอยู่ในช่วง 3 กษัตริย์เลยนะเป็นเลนส์ซูมช่วงยอดฮิตฮะแล้วเขาออกมาเนี่ยเรียกว่าเปลี่ยนจากตัว 1 เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆฮะทั้งน้ำหนักฮะแล้วก็คุณภาพต่างๆฮะชิ้นเลนส์พิเศษเนี่ยจัดเต็มมาแบบเยอะมากๆฮะชิ้นเลนส์ XA อะไรพวกนี้ใส่มาเยอะมากครับจัดเต็มขนาดนี้ฮะเพื่อรบคำสบประมาทนะเขาบอกว่าเลนส์โซนี่เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ซอฟต์แวร์ช่วยซะเยอะฮะตัวนี้เนี่ยเรียกว่าอยู่ๆฮะใส่ชิ้นเลนส์พิเศษเข้าไปเยอะมากๆฮะรวมถึงมอเตอร์แบบใหม่นะที่ลดน้ำหนักไปเยอะมากแล้วก็โฟกัสได้เร็วขึ้นอะไรต่างๆนะเรียกว่าเป็นการลื้อตัวแรกเลยฮะแล้วก็ออกตัวที่ 2 มาทับเลยฮะกะว่าออกมาเนี่ยคนต้องเปลี่ยนเป็นตัว 2 แน่นอนนะตัวนี้ก็เลยมาอยู่ในอันดับ 4 ของเรานั่นเองครับ อันดับที่ 3 ฮะถ้าจะพูดถึงเลนส์ normal สักตัวหนึ่งที่ออกมาในปี 2021 นะที่เป็นแบบว่าตัวเด่นของเขาเลยฮะก็ต้องพูดถึง Nikon Z 50 f 1.2 ฮะตัวนี้เนี่ยออกมาฮะแล้วคุณภาพเนี่ยสุดยอดมากฮะขนาดและน้ำหนักอาจจะใหญ่ไปสักหน่อยฮะแต่ว่าในตลาดโปรฮะก็ถือว่าจับต้องได้ฮะรวมถึงราคาเนี่ยต่างกับตัว f 0.95 ค่อนข้างเยอะฮะจับต้องได้แบบสบายๆฮะ 6-7 หมื่นเนี่ยหาซื้อกันได้เลยทีเดียวฮะตัวนี้เนี่ยถูกนำไปใช้จริงนะแล้วก็ค่อนข้างจะขายดีในกลุ่มโปรฮะตัวนี้เลยอยู่อันดับ 3 ของเราครับมาถึงอันดับ 2 ฮะเลนส์ที่เรียกว่ามีฟังก์ชันหรือเทคโนโลยีใหม่ๆใส่เข้ามา หนีไม่พ้น Canon 100 Macro ฮะโอ้โหเรียกว่าตัวนี้เนี่ยเป็น macro ตัวแรกในไลน์ RF ของเขาเลยนะแล้วก็หลายคนเนี่ย เอาเลนส์ macro ฮะไปถ่าย portrait ไปถ่าย macro ด้วย 100 ตัวนี้นี่เรียกว่าทำได้ดีทั้ง 2 โหมดฮะควบคู่กันไปเลยนะแล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่อย่างพวก SA Control มาฮะ bokeh ข้างหน้าข้างหลังเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ฮะเป็นวงบางคนบอกว่าเฮ้ยมันนัวนัวเบลอเบลอนะสร้างอารมณ์อะไรต่างๆมากมายฮะเรียกว่าเป็นสีสันใหม่ในวงการเลนส์เลยฮะที่เรียกว่าไม่ได้คมอย่างเดียวนะแต่ว่าใส่เทคโนโลยีใหม่ๆใส่ลูกเล่นมาฮะเป็นที่น่าสนใจมากๆฮะและ macro ของเขาฮะ 1.4 ต่อ 1 ฮะเรียกว่าทำได้ดีฮะทำได้ใหญ่กว่าปกตินะสามารถเข้าไปใกล้วัตถุฮะแล้วก็ถ่ายวัตถุเนี่ยให้ขยายกำลังขยายมากขึ้นนะอะไรแบบนี้ฮะเรียกว่า ถือว่าเป็นเลนส์ macro ที่ตอบโจทย์หลายๆคนครับผมและอันดับหนึ่งของเราฮะกับเลนส์ที่เรียกว่าเป็นกระแสฮือฮาในปี 2021 นะ Leica 35 mm f1.4 FLE 10 JAHRE Aspherical ฮะโอ้โหชื่อนี่เรียกว่ายาวมากๆฮะแล้วก็เป็นปรากฏการณ์เลยนะมีแค่110 ตัวในโลกฮะแล้วก็ทุกตัวเนี่ยถูกสลักทั้งชื่อปีทั้งจำนวนตัวฮะ1ถึง10โอ้โหมีการเลือกเลขกันนะดราม่ากันนะเป็นที่ฮือฮากันนะทั้งในวงการ Leica นะแล้วก็วงการที่เขาเอาเลนส์ Leica เนี่ยไปใส่พวกกล้องโซนี่ฮะพี่ทวีพงษ์เนี่ยมาจัดซื้อกับผมถึงร้านเลยฮะเราก็เอาไป review นะทำให้หลายคนเนี่ยตามมาซื้อฮะเรียกว่าตอนนี้เนี่ยหมดเกลี้ยงฮะ110 ตัวทั้งโลกฮะแล้วก็ถูกเอาไปปั่นราคาใน eBay กันนะราคาเนี่ยไป 3-4 แสนไปกันใหญ่แล้วฮะตัวนี้เรียกว่าเป็นกระแสฮือฮาในระดับโปรอย่างมากครับตัวนี้เลยเข้ามาอยู่ในอันดับ 1 ของเลนส์เราในปี 2021 ครับ ถึงแม้ว่าปี 2021 ฮะจะประสบปัญหาเรื่องของโควิดอะไรต่างๆมากมายฮะเลนส์เนี่ยอาจจะเปิดตัวได้ไม่เยอะเท่าที่ควรนะรวมถึงของที่เอามาขายมา demo อะไรต่างๆฮะเรียกว่าขาดแคลนกันเลยทีเดียวฮะกับวงการถ่ายภาพของเรานะแต่ว่าก็ยังมีเลนส์ต่างๆออกมาที่เรียกว่าเฮ้ยสร้างความฮือฮาสร้างความเคลื่อนไหวของตลาดได้ฮะและเราต้องมาดูกันฮะว่าปี 2022 ที่เรากำลังจะเจอเนี่ยจะมีเลนส์ทีเด็ดอะไรออกมาและเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่น่าสนใจขนาดไหนฮะต้องมาคอยติดตามฮะและก็ถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ